มาเนาะโดนๆพ่อกันเถื่ออ๋อ
โอ้ ยังครับนี่
มีของต้อนอีกแล้วนะนั่น
เมื่อนั้นเห็นฝุ่นมันหลายก็เลยซื้อมาให้
โอ้
ลองไปใส่เบิ่งมันใส่ อันนี้มันกรอง
อันนี้ก็มีส่วนย้อนเนาะครับเนาะ
แม่น
เย็นจ้อยแล้วล่ะบัดนี้ฮะ
เย็นดี นี่มันกรอง น่าจะตรงรุ่นอยู่กรองคาร์บอน
โอ้อ๋อ
กรองได้ PM 2.5 ก็ได้
จะเห็นบ่นี่
เอออันนี้บ่
นี่นะโอ้ยเกือบเลยไปตามันนะ
โอ้ตาแพงเด้ตา
เกือบจะมั่วๆอยู่
โอ้ยสมมุตินี่พังชิบหายเลยเจ้า แสดงก็เฮาถามเพิ่น
ประมาณหมื่นกว่านี่
ก็ดอกละหมื่นผู้ใดพี่น้องเนาะ
โอ้บุญหลายดีพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ถือว่ามันเป็นยางเหนียวอยู่
โอ้แม่ บ่ถอกออกแต่แรก พอหอยเชอรี่น่ะมันเป็นหอยเชอรี่น้อยแล้วเฮายากเอาหัวมันออกน่ะตามันออกน่ะ ถ้าเป็นหอยขี้ไหลจิ้มกิน
บางที
อืม
โถเนาะ ทางพี่ใหม่เพิ่นมา เฮ็ดสู่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กำลังตำ
กันมากวนกันอีกแล้ว
ถือว่า
กินข้าวนำกันอีกแล้ว
แม่น ดำหน้าแล้วพอดีพี่น้องเนาะจงไว้ให้พี่วุฒิกับพี่ใหม่ซ้ำให้หนึง <laughs> นั่นกำลังทอดเนาะเอาสบายดีเด
สวัสด้ี
อเนาะ
ตำบักหุ่ง
สบายดีเด้อพี่วุฒิพี่ใหม่
ได้ดีครับ
<laughs> ครับครับ
หมูเนี่ย
มาบ่ได้เป็นเชฟเป็นพ่อครัวเอง
โชว์เมนูทอดหมู
แมน
มาแล้วนะเฮาน่ะเป็นลูกมือซอย
ยังว่าอยู่ มาบัดใดนี่ห้อยเพิ่นลงมือเองเลยว่ะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดอบแน่ แม่นบ่ครับพี่ใหม่ผมเว้าถูกอยู่บ่อบนี่
เพิ่นเอิ้นซั่ว
ซั่วบ่ครับ
ชั่วกับหนึ่ง
ซั่วกับหนึ่ง
อันนั้นก็ยองๆ
ห้อยมาไว้ได้กินเบิดเด้อว่ะเนาะเอาสวัสดี
สวัสดีสวัสดีจงไว้เห็นเด้อ
เป็นจังได๋บ่ว่านี่คือว่าโดมกกเสา
เนาะ
ถูกเลยนะกำแพงนะ
ลงคลองไปเห็น
ห้อย
บ่ถูกกำแพงออกเลยได้
ว่าสิทุบเรื่องนะ
ให้ มันกว้างๆว่ะ
ถูกกำแพงออกเลย
ว่าสิทุบอยู่ครับ
อ่ะดีดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาครัวอีก
ใช้ มาผู้เดียวนี้
มาเดียว
เอ้า
ไปไม่ได้จ้ะ
มาดำนะ
อันนี้ก็หางขึ้นนี่นะมือเขาขี้เมียงอยู่นี่
เป็นยังไง
นะครับ
มือเกือบทองแห้งเลยน้ำน้ำบ้านนี่
มื้อนี้ทางใดมื้อนี้
วัน
มา
นะ
นี้
เนี่ยมา
ตั้งมานี่นะครับ
<laughs> มาเนาะโดนๆพ่อกันเถื่ออ๋อ
โอ้
ได้ของฝากได้บ่
ยังครับนี่
มีของต้อนอีกแล้วนะนั่น
เมื่อนั้นเห็นฝุ่นมันหลายก็เลยซื้อมาให้
โอ้
ลองไปใส่เบิ่งมันใส่ อันนี้มันกรอง
อันนี้ก็มีส่วนย้อนเนาะครับเนาะ
แม่น
เย็นจ้อยแล้วล่ะบัดนี้ฮะ
เย็นดี นี่มันกรอง น่าจะตรงรุ่นอยู่กรองคาร์บอน
โอ้อ๋อ
กรองได้ PM 2.5 ก็ได้ มันดีกว่าที่แบบเป็นศูนย์มันอันนี้
บ่ได้กลิ่นบ่ได้อิหยังเลยเฮานะ บ่ได้หอมบ่ได้หยังน้ำหมูเลยยังไง
มันดีกว่า
จับนะ
เอ้า
เอ๊บ
มันเป็นหวัดเด้ล่ะ
ฮะ
บ่สบายหรอกตีไข้หรือ
บ่แพงบ่แพง
หมด
ว่าดังตาย
ตัวนั้นซื้ออยู่พี่
ดิ้นตาย
แต่ว่ามันหนาคักเลยมันหนาคักกว่าของมันนะ
ตอนนั้นว่าตาซื้อเท่าไหร่ก่อนจักแสนก่อน
600,000ครับ
600,000
ชื่ออยู่บ้านเฮาเนาะ
แมน เขายูชูนอีซูซูเลยเหรอครับ
แต่อันนี้ก็บ่แพงสั่งมาเลย
600,000เกือบพันพันหนึ่งเลย
พัน หนึ่งเลยเหรอ
1,100แต่ว่าถ้าสั่งมาอยู่บ้านเฮาก็อยู่ไทยก็100กว่าบาท
ปีกาย
เนาะคำอ
200บ่เกินนี้ครับ
ยู่ทางนั้นคือธรรมดาอยู่เนาะราคาเนาะ
พอฟังติ
ส่วนมากผมใส่แต่ยี่ห้อนี้
โอ้
ใส่กล่อง
ทางเฮาได้ตั้ง 2-3 แสนแล้ว
ทางง่ายเพิ่นเฮ็ดแต่คนที่
วันแห้งเลย
เฮ็ดมื้อนั้น ค่ำๆเนาะคอออกมาอู้
คนกลุ่มกลุ่มเนาะโอ้ยขอบคุณอ้ายหลาย
ว่า ไปลองใส่แล้วนะครับบาจิตป่ะ
เอาไปลองใส่
ๆฮะ
ไปลองใส่ดูกันนะเฮา
สิใช้ได้บ่เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อครับเดี๋ยวอ้าย
เว้ย
ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ก็ตัดออกเอา
ผมลองกันนะครับ
ทำเพิ่น
โอ้นี่คือมีพิษในไฟย้อนนี่เนาะ
ได้เอาแม่กล่องมันไปใส่ตัวเรา วันนี้ก็ นัดกันชุมแซวกันอยู่นี่คือเก่าพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนนี่แหละ แล้วก็ ทางบ่อแสนเพิ่นก็ ยังแล่นไปเฮือนไอ้สิงบ่เนาะ เพิ่นว่าเบิ่งเด้อบางทีก็ได้มาบางทีก็บ่ได้มาว่าซั่น ฮะจังใดทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะแล้วว่าจิตแล้วแล้วบ่เจ้า
ไม่ ฮะยังแล้วว่าสิให้เจ้าไปดำซอยอยู่
แล้วเลย <laughs> ไปคือกันเนาะยังให้
ยังอีกจังมื้อ
ตะกะ ถ้ามานี่กับแรงกันแล้วดอกบัดนี้
จักมื้อดำนานี่
เอาจ้างดิ
บ่
เขาจ้าง
เออตัวเองเนี่ย
<laughs> บ่ได้จ้าง
เออ <laughs> เดี๋ยวเราเคยจ้าง
ลูกเคยเยอะเงินสิดิ จะบ่จ้างนะแต่เก้ากอาทิตย์นึง
เอ
อันนี้จ้าง
อ
ทางเฮือนเจ้าของกับผู้ที่เก้าคนบ่เนาะเจ้าก็ได้ นาเก้าให้ก็ถือกูละให้น่ะ
อืม ก็ดีแท้ เนาะ
จ้างก็จ้างคนในบ้านและเขาเอื้อยเนี่ย
ค่อยจักสิว่าจั่งใด อันนี้ก็สิเมื่อดำนาน้ำนี่นะท่านก็เลิกงานมื้อนี้หยุดก่อนว่าซั่น
พอยังคักแล้วตั้งแต่จักสิว่าอะไรคือเจ้าเห็นแล้วตั้งแต่พูดมาเด้อ
อืม
มือแม่เฒ่าเริ่มโชว์เนาะพี่น้องเนาะก็
อืม
พาเพิ่นแล่นเวียกโน่นนี่นั่นแล้วก็มันบ่พอที่จะไป มากลับมาแต่ แล่น ขึ้นชงแม่หมอเพิ่นมาเป่าบัด
อืม
เราบัดเสียบัดทีนะเสียต่อฮะตื่นเช้ามากกะ ปง
พอดีแล่นเลยเนาะ
ปงบัดปงผู้นั้นแล้วบัดนี้บุญบัดนี้
เป็นบุญอีกดิ
บุญนั้น บุญอยู่บ้านบึงหัวหน้าบัดนี้
ไปอีกดิ
พ่อของบ่จิตเนี่ย
โอ้
บัดวิทย์บุญปุ๊บ ใช่แล้วนะโต โอ้ยว่าอันน่ะมันก็เลยแบบแม่น
ยากเลยยากคือกันเนาะจ้ะคิดว่ายากแต่ข่อยเลย
ยากคือกัน
เออเนาะ
<laughs> อ่ะเนาะก็เฮ็ดจังใดเฮาลูกชาวไร่ชาวนาฮอดยามเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดก่อนเนาะแล้วเวียกแล้วงานทางนี้เฮาก็จังเวียกงานทางนั้นที่นั่นก็
แม่นๆ แต่สำหรับบ่จิตได้เสมอ
อ่า
<laughs> มีผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปเวียกก็ไปเนาะ
เออถ้ามันมีคนมันบ่มี
เออ
<laughs> คือกันกับ เฮือนชาวต้าพี่กายแหละช่วงมีเฮือนชาวต้าก็สิได้เฮาก็เฮ็ดตอนเช้าตอนแลงเฮาแล่นไปแล้วเทื่อตอนเช้าเฮาไปส่งสร้างเพิ่นตอนแลงเฮามาเฮ็ดจะมีเวียกน่ะมันอันนี้เฮาบ่มีแล้วมัน
อืม
ก็เฮ็ดเวียกของเฮามันแล้วก่อนไปนะ
เนี่ยเจ้าเห็นบ่นี่
เอออันนี้บ่
นี่โอ้ยเกือบเลยไปตามันนะ
โอ้ตาแพงเด้ตา
เกือบจะมั่วๆอยู่
เออ โอ้ยสมมุตินี่พังชิบหายเลยเจ้า แสดงก็เฮาถามเพิ่น
ประมาณหมื่นกว่านี่
เออก็ดอกละหมื่นผู้ใดพี่น้องเนาะ
โอ้บุญหลายดีพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ถือว่ามันเป็นยางเหนียวอยู่นี่ บางอันบ่เหนียวนี่ก็กรวบเลย
เนาะ
เอาของไอ้บุญเห็นบ่ใหม่ๆกะ
แตกเลยดิ
มันก็มียางกรอบยางบ่กรอบได้นี่ข่อยว่ายางกรอบอยู่ได้ยินจะว่ามันจนบุ้มเขา
แม่นโอ้ยจนพี่เด้อนี่เยี่ยมเสาจนฮอดพี่เด้อบ่ตาเอ้ย
โอ้
สิไดสิรู้ได้แม่นสิว่าสิได
เสาน้ำเพื่อนหรือบ่เรือเสาได้
เสากำแพงอันน่ะประตูหั่นแหละ
เออ
<laughs> ถอยหลังมามันมืดเด้ มืดแน่
ได้เลยฮักบ่วิด
หักมาใส่มันนั่นแหละ
เออแบบตามันไกลเนาะ
แม่นค่อยว่าค่อยสิเอาก้นขึ้นบอนเจ้าจอดรถนั่นนะ มันบัด โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครอยู่ยังบ่ฮอดตัวนี้ มีดอกมุง 2,000
ได้ถามแล้ว 2,000
เพราะว่า ก้นรถบ่ต้าก็มุนแฮงคือกันเท่านั้น
หมดบ่
2,000
ไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่า 2,000 กว่าดอกขอนะ
เออก็สิมุงสองได้ดอก
แต่ก็
2,000
ยังบ่ฮู้ว่าสิยามใดพุ่นแหละ
เออพาว
ถ้ามีเงินพุ่นแหละ
เออ
ถามราคามา
ค่อยนั่นมีอยู่คลิป3คลิปอยู่ที่ไหนนะแต่ยัง บ่ได้บ่ <laughs> มีเน็ต ยังบ่ได้พอสิออกไปชื่อมัน โอ้อย่าหยอกกับมันเด้อหมอนี่
เนาะ
เออเธอ โทษเอ้ยอย่ามาได้เนาะ
แสน
บ่ได้แล่นออกไปมันนี่มากว่าซั่น
บ่
ถ้าสิชื่อเป็นบัตรเอาอยู่เลยเอาออกมาแล้วคือข่อยพาเจ้าออกมาเนี่ย
ทางอ้ายเราเห็นอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าขอเบิ่งกว่ากุ้มอยู่นะคือเก่านะ
มันหักบ่คือกันเนาะ
ตัวนี้เฮาสินิ่มกว่า ขอให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
บ่หัก
หึ
ค่าเฮาเคาะนี่ใครในละ
เอิด
โอเคในอ๋อยังคนอยู่
ฮะ
ผูคนไปทางคุณเลย
เป็นไร
เริ่มเห็ดสมาร์ทมันไปทางคุณแล้วควันกัน
เออ
อันนั้นไปย่อเตาออกมาให้พี่ใหม่อีกเนี่ยอันนึง
เออ
เออ เอามันคือนี่สองอันละ
ยังบ่พอเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสามเมนู
เออ
เออเออเออ
ระวังเด้อเตาตัวนั้นนะมันคุๆได้ล่ะ
บัตรอยู่ในเด้ป่าเราบ่ได้นี่
ป้าหยัง
ป่าเราบ่ได้หนึ่งบ่
หนึ่งยังอ่ะ
ฮะ
หนึ่งยังนั่นน่ะ
สามเมนู
ปัดปานเดียวกันครับอยู่
เอาก็มีหนึ่งกับอบมันเด้แล้วก็ทอดอันเด้
เดี๋ยวนะเจออันโตนะเดี๋ยวจะอบอันนี้นะ
เฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ
เนาะเดี๋ยวบ่
เดี๋ยวพี่ใหม่เราอยากเบิ่งเอง
มันคือบ่คือกัน
อิหยัง
บ่ซ้ำกันครับ
เอาตัวแบบกับตัวใหม่เนาะ
ตัวนี้กว้างกว่าครับ กว้างกว่าเขาก็แหกเนาะ
เก็บไว้นี่
โอ้
เปลี่ยนอะไรก็ได้เนาะ
โอ้นี่เด้นี่เด้พอดี
ไว้คนละมุมเนาะ <laughs> นี่เลยสิบ่ดีละ
พอดี
นี่ตรงไหนนี่ครับ
เพราะว่าตัวนี้เขามันหดแล้ว
เอาก็ว่าอยู่มันแวกกับมันโค้งไง ว่าแต่หัวเนาะตัวใหม่กับตัวเก่าวะ
นั่นอันตัวนี้ที่มันไทย ที่มันไทยแบบ
ลองเบิ่งบ่ว่า
ได้ใส่ได้
ลองเบิ่งดูตะลองเบิ่งดู
อันนี้ดำแล้วตันแล้ว
หักบางเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้คอนแห้งดีเด้ ได้บ่ตะ
โอ้ยคือบอกว่ามันกวางอยู่
ได้
ตรง ของบ่แสนหรือว่ามันอยู่ทางเทิงบ่
บ่เห็นของบ่แสนเพิ่น
แสดงว่าเขาบ่
บ่มีบ่เนาะ ได้บ่ตะได้อยู่บ่ โอ้ ไอ้เนาะ
มันล็อกยังไงครับ นี่ตัวล็อก
มันเป็นเหลี่ยมนะครับมันเป็นหม่องมันอยู่แล้วนะครับ
มีแต่ซุปเข้าไปแล้วมันก็
แม่พอ
ตรงบล็อกมาเลย
มันตกมันบ่พอตกเนาะมันมีผักมันอยู่นะ ผักค้ำไว้อยู่นะ ได้ปะตะ
มันนี่แหละมันบ่ตกหรอก
อ๋อ
เพราะมันบีบ
กระทองเว้ย
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
บ่ตกมันก็แดดเดียว
ขี้ฝุ่นมันเข้าในได้นี่เนาะ
เอ้า
โอ้ขี้ฝุ่นน้ำรถนี่แหละ
สุดแต่ว่าเข้าแล้วนี่นะมันบ่ได้มีหยังปิด
ขี้ฝุ่นในรถนี่
แม่น
โอ้ขี้ฝุ่นในตัวรถนี่บ่ครับ
แม่น
มันดูดเข้ามันบ่ครับ
มันเข้าน้ำห้องของเครื่องเฮาแน่แล้วกันนี่ ขี้ฝุ่นมันตกลงไปทีนี่
มันดูด
มันกระดูด
โอ้ซั่นบ่ซั่น
มี ปะไว้แบบนั้นเลยแม่นบ่
ปะไว้นี่แหละแม่น
โอ้มันบ่ได้มีหยังปิดจังพอแล้วสักขี้ฝุ่นจังว่าแท้ว่าเนาะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ออกมาคอเบิ่งคนกลุ่มเลย
เออ
ไป
เอาก่อนเอาคิดไว้ก่อน
อืม
เปลี่ยนก็เย็นดิ
เอามันบ่มีหยังตันเนาะ
โอ้
มันเป็นลิ้นชักว่ะมันเป็นลิ้นชัก ของโตโยต้านี่มันเสียบบ่ ไอ้ของดีแม็ก
คือกันบ่ของมอต้ามีในอัดคือกันบ่บ่อัดบ่บ่มีกันเนาะ โอ้ อันนี้บ่ซื้อมานะ ซื้ออยู่บ้านเฮานี่เนาะ โอ้ มันจะคือกันนี่เนาะครับเนาะ โอ้
ควันกุ้ง
โอ้
อืม
อันนี้คือ
เตรียม พบขี้ฝุ่น
แบบเดียวกันเนาะครับ
นะซื้อมาให้บ่าวต้าตอน
โอ้
โอ้ เบิ่งดูถูกเอาขอดออก
ยังหนาครับอยู่
ครับ <coughs> ตั้งแต่เคาะออกนะ แอร์ก็เย็นครับ <laughs> จนหนาว โอ้ ว่ะ กี่ โอ้ จังไง คือหาจะเปิดสถานีแหละ เปิดแอร์ก็ได้นี่ว่ะ เออ ให้คักได้ชาวบ้านนี่เนาะ มันใหญ่เด้พี่น้องเนาะ คือใหญ่ใช่ปะนะ ลองมันนะ
โอ้ คักแล้ว คักแล้ว
ไป บัดนี้ไป
มา
ไปหาเห็ดกิน เพราะว่าย่านมันบ่ทัน ปีใหม่สัน อันให้พระอาจารย์เพิ่นฉันเพลเด้เนาะ ข้อยสิเลือกเอาหอยโข่งต้มให้พระอาจารย์ก่อน หอยขี้กระต่ายเก็บเมื่อวานนี่แหม นะพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่หอยเชอรี่ อยู่ในคุดำก็เลยบ่เห็นปานใด นี่เนาะ ตัวนี้สิเป็นหอยขี้กระต่าย ถ้าอันฝาปิดเพิ่นตื่นแบบนี้นะ ถ้าอันแบบ ไม่ใช่ละ หอยเชอรี่ อันนี้ก็บ่จ่อยเด้ล่ะ แต่ว่าฝาปิดเพิ่นสิบางๆ กว่า กาบก็สิต่างกันเนาะ กาบหรือว่าเปลือกหอย นี่สิมีจักหน่อยสิหาเลือกเก็บไว้ให้เพิ่น
เป็นหอยหยังไง
ตัวนี้คือเป็นหอยอะไร
เออ หอยขี้กระต่าย
หอยเชอรี่ เฮาเลือกเอา เพราะว่ามันบ่ได้หลาย
โอ้ย ถอกออกจากนี้พี่ พี่ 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 ถอกโฮมพี่ ถอกโฮมพี่
ข้อยเคยเลี้ยงขายเลยหอยเชอรี่
นี่ นี่
โอ้ย ห่ม
นี่ ถอกลอกเห็นนั่น แล้วนี่
มันสิเลือกง่าย
นี่เก็บออก ออกหม่วงเฮานี่ แล้วพอไปให้งัวได้ ยังให้เดียวนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเขาลุงน้อยมาเอาก้า
เพิ่นเอาก้าก่อนว่าก้าเหลือหลาย
เพิ่นมาเอาก้าแล้วก็จังพุ้นละ มาแลงแดดอ่อนแดดหยังพุ้นละ
มันก็เหลือบ่หลาย
หรือว่าเพิ่น
เดี๋ยวนี้ข้อยก็สิไปหาลกหญ้าเขาก่อนนะ จึงไปหาซอยผู้ใดกันเนาะ
ยังบ่ได้ออกจอบตั้งแต่ห้วยผุย แต่ว่ามันบ่นี่ก็ หญ้าขึ้นหลายก็ได้ดูดน้ำห้วยแล้วขึ้น
ข้อยก็ออกน้ำใส่น้ำเสร็จ ຫຼືວ່າຫອຍນີ້ກໍຕົ້ມໃສ່ນຳກັນເລີຍ.
ເພິ່ນກິນຢູ່ບໍ່ລະ? ເພາະວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆຄື ຕ່າງນິມົນທາງພະອາຈານເພິ່ນມາສັນເຂົ້າຢູ່ ມື້ນີ້.
ແມ່ກໍບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້ານ້ຳ.
ນັ້ນໆໆ.
ໂອ້ ແມ່ ບໍ່ຖອກອອກແຕ່ແລກ. ເພາະຫອຍເຊີຣີນະ ມັນເປັນຫອຍເຊີຣີນ້ອຍແລ້ວເຮົາຍາກເອົາຫົວມັນອອກນະ ຕາມັນອອກນະ. ຖ້າເປັນຫອຍຂີ້ຕາຍກິນກິນໂລດ.
ນີ້ ຫອຍຂີ້ຕາຍເປັນ
ແຕ່ວ່າເປື້ອນເທົ່າໃດ ໄປເອົາໜ້າຖົ່ວຊິ.
ໂອ້ຍ ໂຕດຽວ ແນວເນາະ ແນວເຂົ້າຂີ້ໝ້ຽງເນາະ.
ເຂົ້າຂີ້ໝ້ຽງ ມັນບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ຂ້ອຍເອົາໃນເບົ້ານຳຄັນນາ ນີ້ ໂຕສ່ຳນີ້ພໍດີກິນ. ໄດ້ພໍຖ້ວຍໜຶ່ງແລ້ວເພິ່ນນັ້ນສັນໃຫ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຫາອັນຂອງກິນບ້ານເຮົາຖ້າເພິ່ນເລີຍ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມາເນາະ. ໝູ່ກະຍາກດຳນາ ແລ້ວກໍເລີຍຫາບໍ່ທັນລະ. ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເດ້.
ຫອຍນີ້ກໍຕຸ້ຍຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ເຕັມຢູ່ຈະລູຢູ່.
ແມ່ນ
ສອງ
ໝົດແລ້ວບໍ່? ຊິພໍຕົ້ມຢູ່ບໍ່ນີ້? ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຫອຍເຊີຣີນີ້. ໂຕໃຫຍ່ແບບນີ້ກໍເປັນຕາຕົ້ມຢູ່.
ຕົ້ມໄດ້ແລ້ວ ຖືໄດ້ໃຫຍ່ອ້ວນ.
ເພິ່ນສັນກໍເພິ່ນສັນເອງເນາະ ເພິ່ນ
ເອີ ບອກເພິ່ນວ່າ
ນີ້
ນີ້ ນີ້ກໍ
ມັນຫົວເຕັມຈະລູຢູ່ເນາະ ມັນໂຕໃຫຍ່ແລ້ວກະ.
ນີ້ ໂອ້
ອ້ວນ ໂຕນີ້ຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍຕິ
ຂີ້ກະຕ່າຍ
ອ້ວນ.
ນີ້ ນີ້ກໍຂີ້ກະຕ່າຍ ບໍ່ ຂີ້ກະຕ່າຍ ຕື້ເປີເຊັນໂລດ.
ອັນຝາຊິໜາກວ່າໂຕນີ້
ກັບກົ້ນມັນ ມັນກໍຊິມຸນໆ ໄດ້ລະ ຂວດໜຶ່ງລະ. ໂຕນີ້ຄ້າຍໆຫອຍປັງ ແຕ່ວ່າຫອຍປັງບໍ່ຄ່ອຍມີດອກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫອຍປັງຊິ
ໜ້າຄ້າຍໆເດ້ ອັນນີ້ເດ້ ຫອຍປັງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີຫອຍປັງ ມັນດັບແລ້ວ.
ດັບໝົດແລ້ວ ຫອຍເຊີຣີມາຖົມແລ້ວກໍດັບ.
ໄປ ໄດ້ລະ ມາ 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 ຂຶ້ນ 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 ໃຊ້ບໍ່ຈິດ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ໜ້ອຍ ບັກມີປີກນີ້ມັນຊິອ້ອມກ່ອນນີ້.
ຢ້ານແຕ່ໝໍມີປີກ.
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຊ່ວງໜ້າຝົນເດ້ ແຮງຖືກກິນໝໍນີ້ນີ້ ແຮງມັກແທ້ເພິ່ນໝໍນີ້. ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ເອີ ຈົກໃສ່ຈານ.
ບໍ່ມີໂຕນັ້ນເນາະ ຕິດ.
คู่บ่ล่ะ
เจ้าก็จนบ่มีเวลาแท้หนวดเนาะเจ้าก็เนาะ
หลายเนาะ
บ่ได้สั่งสังเกตแต่ก็โหดก็โพ
เจ้าสิเฮ็ดคือตุชิดบ่ เจ้าสิเฮ็ดคือตุชิดบ่
จักแล้วจักเฮ็ดเพื่อเด้อ ข่อยก็มีแต่แลมาเนาะ
ตุชิดแล้วเปลี่ยนลุคไว้เห็นบ่ ลูบหนวดรวยรวยรวย
เดี๋ยวข่อยดำนาแล้วก่อน ข่อยสิเทเอา
เฮ็ดคือบ่แม็ก
อันนี้กับผมเนี่ย จงไว้มัดนี่
ดำนาแล้วก่อนเนาะ นั่นก็ได้
บ่มีเวลาเนาะ เอาลงมือพี่วุฒิ ลงมือ
โอเคครับ
มา มา มา
เด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า นี่ยังไปเอิ้นเบิ่งว่าบ่ทันนั่ง เขาเอิ้นเอ้ยกล้วยกับอันนั้นแหละ เอิ้นกินข้าว
มา มา ลงมือ
จักแล้วไปเอิ้น
มา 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 มา
มาพี่น้องเอ้ย
ตะกู้ ตะกู้พี่ไม้
เชื่อภาษานี่ใช่กันละบัด
เอาขึ้นไปเหนือเรื่อยเด้ ตะกู้ ตะกู้แปลว่านั่งว่าซั่น
โดย
ตะกู้ นะครับ
จะโดยเด้อ
จะโดย จะโดย
โดยเด้อ โดย จะโดย
ฮ้อนอยู่
แอม แอม เจ้
เอาดิ
คักบ่
เอาคักเบิ่งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อแม่นี่เด้อ
เด้อลูก
แฮงปลาตีนใหญ่แฮมเนาะ เป็ดเนาะ
หลายเปิมเปิมลงอยู่อยู่
มากินข้าวนำกันพี่น้องเบิดสุขุสุคน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อบาดนี้ ทีนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กินอิ่มพีมีพญาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คนทางแม่ตู้กับหลานเพิ่นก็ โอ้ย ขุดนานพักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งบ้านใหม่เฮือนงาม แต่ว่ายังบ่มีจั่งใด งบก่อเนาะ เพราะว่าหน้าฝนที่นะ หน้าฝนเฮาโจะก่อน เพราะว่าทางช่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกไฮ่เวียกนาเนาะ ก็เลยยังบ่ได้ก่อ ลาวว่า พุ้นแหละ ตกแล้งพุ้นแหละ สิก่อแล้วก็ปลูกผักใส่ก่อนลาวว่า ยังดีอยู่ได้พี่น้องเนาะ ลาวได้หลังคาแล้วก็ปลูกผักใส่ บ่าวต้าติเนาะ ได้แต่เสาเกเรอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยหาไป แล้วเฮ็ดจั่งใดซั่น มีแต่ว่ามื้อนี้ทางบ่าวต้าเองก็เนาะ นิมนต์ทางพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย มาแวะเฮือนแวะซานเนาะ มากินข้าวพี่น้องเนาะ มากินข้าวหรือว่ามาฉันข้าวเพล ตอนนี้ก็ทางพระอาจารย์พี่วุฒิพี่ใหม่เพิ่นก็ได้กลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย เพราะมาว่าสิถ่ายคลิปอยู่ตอนพระอาจารย์เพิ่นกลับนั่น แต่ว่าโอ้ย แฮงแต่เร็วเนาะ ลงมา นะ มีแต่ว่าจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา ท้ายคลิปนี้ทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย